ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ จากที่เราเรียนที่ผ่านมาแล้วคือเราจะรู้ว่าเชื้อโรคอ่ะมาจากไหน และมีสถานที่ใดที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้บ้าง คราวนี้เราก็เลยจะมาเรียนว่าเราจะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายๆก็คือ แทนแทนใส่แมสปิดปาก เพื่อไม่ให้น้ำลายจากคนอื่นมาสู่เราแล้วเราออกไปกระเด็นสู่คนอื่น หรือ อีกวิธีหนึ่งคือการล้างมือ ล้างมือจะมีอยู่สองแบบคือนี่เป็นแอลกอฮอล์เจล นิยมใช้ในปัจจุบันล้างโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำออก และอีกวิธีหนึ่งคือการล้างมือที่ใช้สบู่ และก็น้ำในการล้างแล้วก็ต้องใช้ผ้าสะอาดเช็ด วันนี้เราก็เลยจะมาเรียนเกี่ยวกับการล้างมือโดยใช้น้ำแต่อันนี้เราเป็นคร่าวๆก่อนนะ โดยมีเจ็ดขั้นตอนดังนี้เจ็ดขั้นตอนนะคะ
Okay.
ขั้นตอนที่หนึ่งใช้ฝ่ามือด้านหน้าถูกันทั้งสองข้างถูถูถูสิบครั้ง ปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลำดับที่สองใช้ฝ่ามือถูหลังมือเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขั้นตอนที่สาม ถูซอกนิ้วเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขั้นตอนที่สี่กำปั้นวนวนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขั้นตอนที่ห้าใช้ฝ่ามือฝน เล็บฝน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  ขั้นตอนที่หกหมุนรอบทุกนิ้วเลยนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางวนไปให้ครบสิบนิ้ว ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดคือ ฝน ถูบริเวณข้อมือไปจนถึงข้อศอกแล้วก็นำไปล้างน้ำล้างน้ำเสร็จแล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาดพอผ้าสะอาดเสร็จไม่ไม่ใช่มาเอามาเช็ดก้นหรือจับสิ่งสกปรกใหม่เราก็ต้องมาล้างมือใหม่ล้างมันจนมือเปื่อยจนกว่าจะสะอาดและที่สำคัญเลยคือห้ามนำมือสกปรกไปขยี้ตาเช็ดน้ำมูกน้ำลายอะไรก็ควรทิ้งให้ถูกที่เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอ้าวงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการล้างมือที่ถูกต้องมาส่งทุกคนค่ะบ๊ายบาย
Okay.